ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ริคุฟัง สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Seven Years From Now ใน chapter ที่ เก้า แล้ว มาดูกันเลยว่า ต่อไปจะเป็นยังไง กำลังเข้มข้นเลย ลุย ถ้าใครยังไม่ดู part ที่แล้ว ดูด้วยนะ เดี๋ยวงง <laughs> อืม อาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อนะ ถึงจะไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อแล้วนะ เรื่องที่ฉันแอบเข้าไปในห้องใต้ดินอ่ะ มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่รู้ แม้แต่คาเครุยังไม่รู้เลย แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ฮารุโตะใช้คนของโรงพยาบาลมาหลอกฉัน เรื่องนั้นก็คงต้องเชื่อนายอ่ะ ฉันรู้ทั้งเรื่องที่แอบฟัง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่มาปรึกษาด้วย เรื่องแบบนั้นคงทำไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ก็ไม่อยากให้ไปสงสัยอะไรหรอกนะ แต่พอรู้สึกตัวอีกทีก็กลับไปวันจันทร์งั้นเหรอ ขอโทษนะ แต่ฉันไม่รู้เรื่องนั้นเลยอ่ะ อาจจะเป็นแค่ฮารุโตะคนเดียวก็ได้อ่ะ งั้นเหรอ เอาจริง นี่มีแต่เรื่องที่ไม่รู้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ทั้งเรื่องเหตุผลที่ย้อนกลับมาวันจันทร์ เรื่องบันทึกการผ่าตัดที่ปลูกถ่ายหัวใจ เรื่องเอกสารน่าสงสัยพวกนั้น แล้วยังจะเรื่องที่โดนใครก็ไม่รู้ดักทำร้ายอีกอะ อืม ฉันก็สับสนเหมือนกันอะ นี่ริคุ เคยได้ยินเรื่องที่ฉันกับอาโออิเคยสัญญากันไว้ไหม ไม่เคยนะ อาจจะเป็นเรื่องตอนที่ฉันไม่ได้มาโรงพยาบาลนี้แล้วก็ได้อะ งั้นเหรอ นี่ฮารุโตะ ฉันรู้ว่านายมีเรื่องสงสัยหลายเรื่อง แต่ตอนนี้ช่วยคิดเรื่องที่โรงพยาบาลทำอะไรทุจริตอย่างเดียวก่อนได้ไหม ถ้าเรื่องที่ฮารุโตะพูดเป็นความจริง โรงพยาบาลก็น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ อืม เข้าใจละ เอ้า แล้วครั้งแรกที่มันไปสืบกันอะคือริคุมันเป็นคนรู้เองใช่ปะ ทำไมครั้งนี้ถึงฮารุโตะถึงเป็นคนบอกอะ ริคุดูไม่รู้เรื่องที่โรงพยาบาลทำอะไรพวกนี้แบบทุจริตเลยอะ มันควรจะเป็นเรื่องที่ริคุรู้อยู่แล้วดิ หรือว่าตอนแรกที่ริคุรู้มันเป็น <gasps> ไม่รู้ เลิกเดา <laughs> งั้นคิดแต่เรื่องแต่โรงพยาบาลก่อนนะ ดี แล้วจะทำอะไรต่อไปดีอะ อืม เอกสารที่ฉันเจอ ฮารุโตะไม่ได้ดูข้างในใช่ไหม อืม แต่ริคุพูดเองว่าชื่อเอกสารกับชื่อผู้เสียหาย นั่นก็คือคาเครุ เขียนไว้อยู่ก็น่าจะไม่ผิดนะ งั้นเหรอ จ เออ จริงสิ ขอเปลี่ยนเรื่องแป๊บนะ นายไม่ได้เล่าเรื่องเอกสารรายงานกับบันทึกการผ่าตัดให้ซากิฟังใช่ไหม อืม มีเล่านะว่าลงไปชั้นใต้ดินแต่ไม่ได้เล่าว่าไปทำอะไรอ่ะ รู้สึกไม่ค่อยกล้าเล่าให้ซากิฟัง ไม่ค่อยอยากให้มาพัวพันกับเรื่องนี้ด้วยอ่ะ งั้นเหรอ ทำไมวะ งั้นไม่ต้องเล่าให้ซากิฟังได้ไหม อืม ก็ได้นะ แต่ทำไมเหรอ เอ่อ เรื่องนั้นชอบซากิเหรอ ก็เหมือนที่ฮารุโตะพูดนั่นแหละ ฉันก็ไม่อยากให้ซากิเข้ามาพัวพันด้วยอ่ะ อืม เข้าใจแล้ว นี่ใคร ผู้ใด ไพ่ <laughs> แกตามมาถึงนี่เลยเหรอ นี่ ฮารุโตะ พี่คุยอะไรกันอยู่อ่ะ เป็นความลับอ่ะ อะไรกัน เล่าให้ฟังหน่อยสิ นี่ฮารุโตะ นายจำเรื่องของฉันไม่ได้จริงๆเหรอ ขอโทษ อ๋อ ซากิเล่าให้ฟังแน่เลย งั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ฮารุโตะก็เหมือนพี่ชายฉันอีกคนอ่ะ ยังไงก็ต้องจำได้อยู่แล้วอ่ะ ฮาเครุ ยังไงฉันก็จะจำให้ได้ อย่างนั้นแหละ <laughs> อ้าว ชากิจัง นี่ เดี๋ยวฉันจะไปห้องของโฮโนกะ จะไปด้วยกันไหม อืม ไปสิ คาเครุไหวไหมอ่ะ ไหวไหว วันนี้ไม่ง่วงเลยอ่ะ งั้นก็ดี ฉันมีเรื่องที่ต้องคิดนิดนึง ขออยู่ที่นี่สักพักแล้วกัน ฮารุโตะต้องไปนะ โฮโนกะต้องตกใจแน่ <laughs> อ่ะทิ้ง ชื่ออะไรนะ เฮ้ย เสียง <laughs> ดนตรีมันรื่นเริงสุดๆ โฮโนกะ ฉันเองนะ ซากิจังเข้ามาสิ วันนี้ทาเครุมาด้วยนะ โฮโนกะจังไม่ได้เจอสักพักเลยเนาะ <laughs> สองวันแน่ แล้วยังมีอีกคนนึงด้วยนะ ทายซิว่าใคร อืม ใครนะ เฮ้ยทำไมหัวชมพูน่ารักน่ารัก อะฮารุโตะคุงใช่ไหมอะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นานมาก แต่ดูฮารุโตะสบายดีนะ แต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนหรอ เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเอง เอ๊ะ เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเองก็ได้ อะไรอ่ะ งั้นเหรอ งั้นก็จำเรื่องของฉันไม่ได้สินะ โฮโนกะไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวก็จำได้แหละ อืม นั่นสินะ ฮารุโตะคุงอ่ะต้องจำได้แน่ๆคาเครุมาช่วยฉันหน่อยสิ อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องคุยเองเหรอ อ๋อนี่ ฮะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ ฮารุโตะ อืม แต่ แต่จะว่าไป เธอโตขึ้นกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนเยอะเลยนะ เอ้า จะให้ตัวเท่าเดิมบ่ <laughs> จริงๆก็รู้สึกตัวสูงขึ้นเยอะนะ <laughs> ส่วนฉันรู้สึกแข็งแรงน้อยกว่าเดิมนะ เอ่อ นี่ ฮารุโตะ เธอเรียนอยู่ที่ไหนหรือเปล่าอ่ะ อืม ก็ไปอยู่โรงเรียนอยู่นะ ตอนนี้ปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิน่ะ แล้ว แล้วเพื่อนล่ะ มีเพื่อนบ้างหรือเปล่า อืม มีสิ งั้นเหรอ ดีจัง อ๋อ เขาอยู่แต่โรงพยาบาลน่ะ ฉันไม่เคยมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย ไม่ต้องห่วงนะ เพื่อนน่ะแป๊บเดียวก็หาได้แล้ว ขอบคุณนะ นี่ ฮารุโตะ ขอโทษที่จู่ๆก็พูดเรื่องแบบนี้นะ ฉันน่ะ อีกไม่นานก็จะตายแล้วล่ะ โฮโนกะ เรื่องนั้นน่ะ ยังไงเธอก็ต้องดีขึ้นแน่ ไม่หรอก ฉันไม่เป็นไรหรอก ก็กลัวนิดๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โฮโนกะ แต่ก็เจ็บใจน่ะ ฉันน่ะ ไม่เคยทำซากิจังร้องไห้เลย ฉันอดทนมาตลอด แต่ถ้าฉันตายจริงๆอ่ะ ซากิจังต้องร้องไห้แน่ๆเลย <laughs> แล้วสิ่งเดียวที่ฉันอวดคนอื่นได้ก็คงหายไป เรื่องนี้แหละที่ฉันเจ็บใจมากที่สุด ทำไมนะ เจ็บใจจริงๆอ่ะ โฮโนกะ ตอนที่อาโออิจังตาย คนที่ร้องไห้หนักที่สุดก็คือซากิจัง เห็นซากิจังเป็นแบบนั้นอ่ะ แต่จริงๆเธอเป็นคนขี้เหงามากเลยนะ ฉันกำลังจะได้ไปเจออาโออิจัง แต่ซากิจังคงต้องเหงามากแน่ๆเลยอะ นี่ฮารุโตะ ฉันขออะไรอย่างได้ไหม เรื่องอะไรเหรอ ฉันอยากให้เธอพาซากิจังไปข้างนอกโรงพยาบาลหน่อยนะ แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้นะว่ายังไงซากิจังก็ต้องหายดี แล้วก็ต้องออกไปข้างนอกได้แน่ๆ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องมีคนแนะนำทางใช่ไหมล่ะ ฉันเลยอยากขอร้องฮารุโตะคุงน่ะ ได้ไหม ได้สิ ถ้าซากิจังหายดีจะต้องได้ออกไปแน่ เย้ สัญญาแล้วนะ อืม สัญญา ค่อยยังชั่วหน่อย ฉันคงไม่มีเรื่องอะไรต้องติดค้างอีกแล้วล่ะ โฮโนกะ เราอยากพาเธอออกไปด้วยอะ เธอหายดีไม่ได้หรอ เหมือนเป็นเรื่องล้อเล่นแบบที่ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่เลยเนาะ อะไรอะไร คุยอะไรกันอยู่หรอ ฮะ ความลับน่ะ อะไรกัน เดี๋ยวนี้มีความลับกับฉันเหรอ ฮารุโตะ มานี่แป๊บหนึ่งได้ไหม อ่ะ อืม คุยเรื่องอะไรกันอยู่อ่ะ คุยไม่ได้ด้วย ทำไมเมื่อกี้ยังเลื่อนลางอยู่เลย คุยอะไรอ่ะ เรื่องที่ฉันจะพูดอะ เดี๋ยวนะ นายเป็นไรไปอะฮารุโตะ ทำไมดูซึมขนาดนี้อะ ริคุ โรคของโฮโนกะน่ะ อ่า โฮโนกะเล่าให้ฟังแล้วสินะ ใช่ โรคที่โฮโนกะเป็นอยู่มันค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆแล้วล่ะ ปอดก็เริ่มแย่ลง จะเดินทีก็ดูลำบากมาก ฉันไม่เคยรู้เลยอะ ไม่รู้เลย พยายามมาคนเดียวตลอดเจ็ดปี เดี๋ยวนะ มาเศร้าตอนนี้มันไม่ช่วยอะไรหรอก ไม่แน่โฮโนกะอาจจะดีขึ้นมาก็ได้ เพราะงั้นฉันถึงมาสืบเรื่องที่โรงพยาบาลนี้ยังไงล่ะ นั่นสินะ คาเครุก็ป่วยเป็นโรคเดียวกับโฮโนกะนี่เนาะ ใช่แล้ว นั่นสินะ เข้าใจแล้ว เอาล่ะ แล้วก็เรื่องที่ฉันจะพูดน่ะ อืม มีอะไรเหรอ ฉันคิดแล้วนะ ยังไงก็คงต้องลงไปอีกครั้ง แอบลงไปที่ชั้นใต้ดินอีกครั้ง งั้นเหรอ แบบนั้นอาจจะดีก็ได้นะ ถ้าไปตรงนั้นก็อาจจะรู้อะไรมากขึ้นก็ได้ อ่า ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็คงไม่มีหลักฐานว่าโรงพยาบาลกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าแค่คำพูดของฮารุโตะอย่างเดียวก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ เข้าใจละ งั้นลงไปสองคนอีกรอบ แล้วก็เอาเอกสารพวกนั้นออกมาให้ได้ ไม่เป็นไร ครั้งนี้พวกเราจะต้องทำให้เร็วกว่าเดิม ฮารุโตะ ฉันจะไปคนเดียว ฮะ ฮะ ทำไมอ่ะ โอ้ยเลิกทำตัวเป็นผู้เสียสละกันสักที อืม <laughs> พูดไม่ออกเลย คนที่อยู่รอคนที่เสียสละมันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะ เอ่อ ไว้มาต่อกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะ <laughs> ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลย อืม บ๊ายบายค่ะ